สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มาแล้วกุนซือสมองเพชร ลั่น คนไทยต้องลุกขึ้น งอมืองอเท้าไม่ได้ ฟันธง ปรับหรือไม่ปรับครม.ก็เละ ไพศาลโพสต์เก้าเหตุการณ์ที่สุด คนไทยต้องลุกขึ้น งอมืองอเท้าไม่ได้ นายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก มีเนื้อหาดังนี้ เก้าที่สุดที่คนไทยต้องสำเนียก จะงอมืองอเท้าต่อไปไม่ได้แล้ว จงลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย หนึ่ง หนี้สาธารณะของประเทศสูงสุด เก้า ล้านล้านบาท สอง หนี้สินครัวเรือนสูงสุด สิบสี่ ล้านล้านบาท สาม สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกเหยียดหยามย่ำยีมากที่สุด นับตั้งแต่สถาปนาราชวงศ์จักรี สี่ มีความแตกแยกแตกสามัคคีกัน เละไปหมดทั้งประเทศทุกวงการ ห้า การโกงบ้านกินเมืองมากที่สุด ลุกลามขยายตัวลงไปถึงอบต หก กระบวนการยุติธรรมถูกแทรกแซงทำลายมากที่สุด ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำ เจ็ด รัฐราชการเติบโตมากที่สุด ใหญ่โต อุ้ยอ้าย แพง และไม่รับใช้ประชาชน แปด สินค้าคนล้นตลาดมากที่สุด โดยเฉพาะสินค้านักการเมืองที่มีคุณธรรมจริยธรรม ถูกย่ำยีจนต่ำเตี้ยติดดิน เก้า นักล่าอาณานิคมเข้ามาแทรกแซงก้าวก่ายครอบงำมากที่สุด หลังสมัยรัชกาลที่ห้า ทำให้ประเทศไทยมีอันตรายที่จะตกเป็นประเทศราชถ้าไม่ปฏิรูปใหญ่ประเทศไทยก็จะเกิดการปฏิวัติประชาชาติโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ประชาชนรู้เท่าทันระบอบเผด็จการซ่อนรูปที่โหรเจ้าเป็นเกราะกำบังแล้ว ใครเขียนโพยนะ หน้าตีมือเหลือเกิน พลเอกประยุทธ์ลงไปนครศรีธรรมราชคราวนี้มีพวกปั่นกระแสว่าเป็นการไปตรวจน้ำท่วม แต่เนื่องจากการไปดูน้ำท่วมที่สุโขทัยโคราชแล้วจึงไปนคร มั่วมากครับ พลเอกประยุทธ์ไปนครครั้งนี้ไปดูการขุดคลองระบายน้ำ ซึ่งเพิ่งขุดกันเมื่อสามสัปดาห์ก่อน และที่นครไม่มีน้ำท่วมครับ อยากจะบอกว่าภาคใต้นั้นจะเริ่มต้นฤดูฝนตั้งแต่วันที่หนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ซึ่งวันนี้เพิ่งวันที่สองค่ำยังไม่มีฝนตกสักห่าเลย แต่สำหรับทางเหนือสุดและอีสานสุด ฤดูฝนกำลังจะพ้นแล้วเลื่อนลงมาตกที่ภาคกลาง ปรับไม่ปรับก็เละทั้งนั้น หนึ่ง หลังจากพลเอกประวิตรหัวหน้าพลังประชารัฐส่งสัญญาณว่าไม่ปรับครม.แล้ว นายกรัฐมนตรีก็ขานรับว่ายังไม่ปรับครม.จึงเป็นอันว่าช่วงนี้ยังไม่มีการปรับครม.
สอง ถ้าไม่ปรับบรรดาพวกที่สนับสนุนการโหวตไว้วางใจนายกและตกปากรับคำอะไรกันไว้ก็จะรอเก้อวันหนึ่งก็จะรอไม่ไหวในขณะเดียวกันลุงชิงก็จะขาลอยเมื่อไม่ได้เป็นมทสองพรรคลุงชิงก็จะแท้งก่อนคลอดเพราะยิ่งขาลอยนานเท่าใดก็ยิ่งวังเวงมากเท่านั้นและถ้าไม่ปรับก็เท่ากับยกสี่กรมใหญ่ของกระทรวงเกษตรซึ่งเป็นโควต้าของพลังประชารัฐให้พรรคประชาธิปัตย์เป็นของแถมแล้วพลังประชารัฐจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนการไม่ปรับจึงมีแต่เละ สาม ถ้าปรับครม.ก็ต้องคืนตำแหน่งให้กับพลังประชารัฐทั้งสองตำแหน่งถ้าไม่คืนก็เละแต่ถ้าคืนให้ก็ทำให้สสใต้และกลุ่มสามมิตรที่ตกปากรับคำกันไว้ไม่ได้ตำแหน่งและจะตีรวนจนพังและพวกที่หมายปองกระทรวงพลังงานกระทรวงการคลังไว้ก็จะรุมกินโต๊ะจนเปรอะไปหมดดังนั้นหนทางปรับครม.ไม่ว่าปรับหรือไม่ปรับก็เละทั้งนั้นจะเบาสุดก็ต้องให้พลเอกประวิตรเป็นรองนายกควบมทหนึ่งและกำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยร้อยเอกธรรมนัสเป็นเลขามทหนึ่งและดอกเตอร์นฤมลเป็นเลขารองนายกก็จะมีตำแหน่งเหลือไปจัดสรรให้แก่พวกที่ตกปากรับคำกันไว้แล้วจะเอาพลเอกอนุพงษ์ไปไว้ที่ไหนก็ต้องไปกลาโหมส่วนสามมิตรก็ต้องให้กระทรวงพลังงานแลกกับกระทรวงอุตสาหกรรมก็จะมีตำแหน่งเหลือให้สิบสามสสภาคใต้ส่วนลุงดอนนั้นก็ควรพักได้แล้วและเชิญนักการทูตมืออาชีพที่ประสานได้ทั้งนาโต้และ เอส ซี โอ มากอบกู้งานต่างประเทศครั้งใหญ่ลุงชิงขาลอยมาแปดวันแล้ว หนึ่ง ลุงชิงเกษียณมาแปดวันแล้วยังไม่มีวี่แววของพรรคการเมืองใหม่ทุกอย่างยังคงเงียบกริบ สอง พลังประชารัฐตัดหน้าประกาศเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าทำให้พรรคของลุงชิงอาจแท้งก่อนคลอดและทำให้สสพลังประชารัฐบางคนที่คิดจะแยกตัวต้องถูกตรึงอยู่ที่เดิมคงมีแต่พันเอกสุชาติคนเดียวที่ประกาศออกจากพรรคพลังประชารัฐไปแล้วดังนั้นในขณะนี้ต้องถือว่าพลังประชารัฐคือคู่แข่งสำคัญของเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าในขณะที่พรรคจิ๋วและพรรคสมัครเล่นทั้งหลายพากันวังเวงตามไปด้วย สาม ขณะนี้เหลือเวลาอีกสิบห้าวันเป็นอย่างช้าที่นายกจะต้องนำร่างรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้าดูท่ายังไม่มีการตกลงปลงใจแน่นอนว่าจะเปลี่ยนการเลือกตั้งโดยบัตรเลือกตั้งสองใบตามร่างรัฐธรรมนูญใหม่หรือจะกลับไปใช้บัตรเบอร์เดียวเหมือนเดิมแต่เมื่อพิจารณาจากการไม่มีการออกพระราชกำหนดใดๆก็สะท้อนถึงความกังวลเรื่องคะแนนเสียงในสภาผู้แทนราษฎรและเมื่อเป็นเช่นนี้บรรยากาศที่ดูเหมือนคลื่นลมสงบในยามนี้แท้จริงอาจรอวันเวลาที่พายุใหญ่จะพัดถล่มมาในวันใดก็ได้เมื่อมีอาการไปไม่เป็นเช่นนี้ก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าการตัดไม้ข่มนามว่าไปยาวดังที่เห็นกันอยู่จะไปยาวไปสั้นไม่ได้อยู่ที่การตัดไม้ข่มนามแต่อยู่ที่ใครคุมเสียงสสในสภาผู้แทนราษฎรต่างหาก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ